JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ บ้าน2ชั้นค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวอยู่บนที่ดินขนาด 200 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ มีห้องครัว มีพื้นที่ว่างสำหรับเดินเล่น ปลูกสวน ลงต้นไม้ หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ราคา 1,900,000 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งนะคะ ยกเว้นกู้เกินราคาขายค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนธารทอง อยู่ใกล้รถไฟลำปลายมาศ อยู่ใกล้ตลาดสด อยู่ใกล้สถานที่ราชการนะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ท่านใดถูกใจหรือมองหาซื้อบ้านอยู่ในโซนนี้นะคะ หลังนี้ 1,900,000 บาทค่ะ พื้นที่ 2 งานพร้อมบ้านเดี่ยวหลังใหญ่อีก 1 หลัง สามารถเข้าอยู่ได้เลยด้วยนะคะ ติดต่อนัดชม นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันค่ะ ติดต่อสอบถามโดยตรงจากผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ